อันนี้ก็เดือนธันวาแล้วเด้แต่ว่างานวันเกิดอีน้องจุฬามาไวมันก็ตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกาพุ่นละแต่ว่าปัญหาคือยังบ่ทันได้เป่าเค้กน้องพูดถึงก็มีเป่าเหรียญเป่าหัวกันป้าปลายแล้วล่ะแต่มันยังบ่ทันได้เป่าแบบว่าพร้อมหน้าพร้อมตาคนในแผนกจังซี่นะเพราะว่าหยังติในแผนกพวกฉันบัญชี บี โอ ไอ แล้วก็พี่มนต์ marketing เวลาวันเกิดผู้ใดทุกคนก็ต้องมีการจัดเซอร์ไพรส์ให้เป่าเค้กกันแบบนี้ซึ่งหัวหน้าฉันแล้วก็เป็นคนไปซื้อไปหอบหิ้วเค้กมาเองเลยเด้และนี่อีเจ้าตูมันก็ยังบ่ทันได้รู้ฉันกับหัวหน้าก็เลยวางแผนจัดเตรียมกันสิเซอร์ไพรส์น้องพอแต่ฉันถือเค้กให้นางวางได้หูบ่เอ้าของใครเอ้าให้หนูเหรอเอามาทำไมเป่าทำไมเนี่ยเป่าย้อนหลังเหรอพะนะ <laughs> ฉันหัวประสันยิงแล้วมันเว้าแบบมันถามแบบงงๆมันถามแบบคนหน้าตาเสยจังซี่นะอันที่ฉันลุกฟุบนั่งนำพื้นนี่ว่ามันยังได้สูฉันเหี่ยวหยอดฉันหัวรอมัน <laughs> ขนาดอีน้องอลีกินแซ่บนั่งอยู่โต๊ะเฮ็ดงานแล้วเด้กะขลาดฟ้าวแล่นออกมาเป่าเค้กนำหมู่หลังจากนั้นพอประมาณฮอดเที่ยงหัวหน้าฉันก็คือหัวหน้าย่านั่นละนางอยากกินตำบักหุ่งพอแต่หัวหน้าว่าจังซั่นพวกฉันก็เลยว่าเอาในเมื่อหัวหน้าอยากกินพวกเฮาก็เลยสิสั่งมากินซุ่มกันก็ถือโอกาสเลี้ยงฉลองวันเกิดย้อนหลังอีน้องจุฬามาไว้แต่ว่าบ่ได้มีผู้ใดเลี้ยงเด้หารกันออกกันค่ะกินตำบักหุ่งยามมื้อเว้น <laughs> นี่แหละหญิงเอ้ยความน่ารักความอบอุ่นของแผนกพวกฉันมันก็เลยเฮ็ดให้ฉันบ่กล้าออกไปไสเด้เพราะว่าอันนี้มันก็เป็นความสุขอีกความสุขหนึ่งของฉันเลยล่ะมีหัวหน้าดีมีเพื่อนร่วมงานดีมีพี่ๆน้องๆที่ฮักกันห่วงใยกันถามว่าเว้าพื้นกันบ่ว้ายบ่เหลือค่ะ <laughs> แต่ก็คือที่ฉันย้ำฉันบอกทุกครั้งมานั่นล่ะการเว้าพื้นมันก็คือการเว้าพื้นแต่ว่าบ่มีผู้ใดบ่หวังดีต่อกันแล้วในกลุ่มพวกฉันก็บ่มีผู้ใดสร้างกันมีความรักความห่วงใยให้กันและกันในกลุ่มในแก๊งเสมอยิ่งแม่นผู้ใดที่เว้าพื้นหมู่ดีก็หมู่ติก็อีนางกินเค้กอยู่นี่ล่ะค่ะยืนหนึ่งดุจจ๋าตัวตอนการนินทาเพื่อนเลยค่ะ <laughs> แต่บ่ต้องห่วงเว้าพื้นก็คือเว้าพื้นทุกคนก็รู้ดีเด้ว่าถ้าลูกออกไปจังไดจังไดก็ถืกเว้าพื้นแน่นอนแต่ว่าทุกคนหาได้แค่ไม่ค่ะแม้กระทั่งตัวฉันเว้าก็เว้าไปโลดเพราะว่ามันเป็นสัจธรรมขนาดเฮาเฮายังเอาเรื่องผัวเฮาไปเว้าเลี้ยงผัวนี่แฮงเว้าพื้นเมามันค่ะสิบอกให้ <laughs> ฉะนั้นบ่ต้องห่วงพวกฉันยังยึดว่าทุกคนในนี้คือคนในครอบครัวค่ะมื้อนี้ก็เป็นวัน audit มื้อที่สามพวกฉันก็บ่ได้เลิกห้าโมงอีกคือเก่าเพราะว่าต้องอยู่ support audit แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ได้อยู่ฮอดสองทุ่มดอกหญิงอยู่ประมาณหกโมงครึ่งนี่ล่ะเพราะว่า audit เพิ่นเสร็จงานตอนใดพวกฉันก็ต้องกลับตอนนั้นจังซี่นะแต่ว่าหญิงเอ้ยหกโมงนี่ก็มืดแล้วได้สูฉันก็ได้เว้าได้คุยกับก่อนแก้วก่อนค่ำแล้วล่ะว่ามื้อนี้เฮาก็บ่ต้องเฮ็ดกับข้าวดอกเนาะพ่อกระเทินว่ามันหยังดอกพวกฉันสองคนอยากกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> หญิงเอาจริงๆมันเป็นจังไดก็เพจฉันนี่คำถามยอดฮิตของ เอฟ ซี ของลูกเพจก็ถามอย่างเดียวคือยายเจ้าป้องแปงบ่เจ้าของเพจก็บ้าย่องเฮ็ดตามเด้ถามมาจังใดก็เฮ็ดไปจังซั่นค่ะก็ป้องแป้งตามลูกเพจบ่ เอฟ ซี ก็สิว่าเนาะบ่แม่นดอกแนวเจ้ามาก <laughs> แต่นี่หญิงพวกเธอเบิ่งอันนี้ก็คลิปก่อนที่ฉันเว้าว่าฉันใส่ ไอโฟน สิบสาม ในการถ่ายคลิปแล้วก็ในการเฮ็ดคลิปพากคลิปนั่นล่ะมี เอฟ ซี คนนี้เพิ่นเว้นแซวฉันเนาะข่อยสิไปซื้อ ไอโฟน สิบสาม มาถ่ายคลิปคือเจ้าดอกจังสิได้มีคนติดตามหลายคือเจ้าพะนะ <laughs> ฉันหัวบ่คาบจริงๆเอื้อยเจ้าอย่าวางสันจังซี่คันแม่นมันแม่นอีหลีคนสิลังไปซื้อ ไอโฟน สิบสาม เด้บ่แม่นปานนี้มันตกรุ่นเขาเซาผลิตขายแล้วบ่ <laughs> บ่ดอกค่ะมันบ่ได้เกี่ยวกับ iPhone รุ่นใดดอก ไอโฟน สิบสาม ดูดิวเพิ่งซื้อมาปีที่แล้วนี่เองตอนนั้นได้ผู้ติดตามมาประมาณบ่ถึงหมื่นดอกแต่ว่าในต่อต่อผู้ติดตามก็ สองหมื่น กว่าพุ่นน่ะก็บ่ได้ได้ย้อน ไอโฟน สิบสาม ดอกค่ะก็ย้อน ไอโฟน หก เครื่องน้อยๆเมมก็แค่ สามสิบสองจิกถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะอุ้ยแตกว่าซั่นแข่งตาทายยามมื้อคืนนะวายมั่วอุ้มทุ่มอยู่ ตั้งแต่เปิดเพจณตอนนี้ดูดิวก็ยังยืนยันคำเดิมว่าผู้ติดตามที่เขาติดตามดูดแล้วก็มีคนฮักดูดแบบล้นหลามแบบนี้ได้มาจากหยังวะตีได้มาจากความเป็นตัวของตัวเองของดูดแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือความจริงใจที่มีให้ เอฟ ซี ทุกคนค่ะแล้วอีกอย่างก็เป็นคนตรงๆคิดจังใดก็เว้าออกไปจังสันอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแบบนั้นยิ่งที่สำคัญบ่อยากเฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ด เอฟ ซี แต่งปานใดมันก็บ่เฮ็ดหยาบใหญ่ <laughs> แต่ว่าทั้งเบิดทั้งมวลก็คือเจ้าของช่องกับ เอฟ ซี ก็ฮักกันนั่นล่ะฉันยังเชื่อว่าเฮาให้ใจเขาเขาให้ใจเฮามันก็สิมีสิ่งดีๆกลับมาแท้แน่นอนเนี่ยยิงคันฉันได้ฮักพวกเธอแล้วพวกเธอก็อย่าถิ่มอย่าปาฉันเด้อขอให้ฮักและเอ็นดูเฮาสองคนแบบนี้ตลอดไปฉันสัญญาว่าฉันสิบ่หนีพวกเธอไปไสพวกเธอก็ต้องสัญญาว่าสิบ่หนีฉันไปไสคือกันเอามื้อนี้เป็นจังไดก่อคือส่งมาแนวซึ้งแท้ละ <laughs> ก็บ่ล่ะแค่ฉันอยากบอกก็อยากบอกพวกเธอว่าพวกเธอคือคนในครอบครัวของพวกฉันเฮาสิจับมือกันแล้วก็ฮักกันเพราะว่าหยังว่าติก็มี เอฟ ซี บางคนวางในหูบ่ยายปกติข่อยเป็นคนตื่นสวยบ่คักเลยแต่ว่าพอข่อยมาติดคลิปเจ้าตีห้าตรงข่อยตีตาตื่นเพื่อมาเบิ่งคลิปเจ้าเลยเด้เจ้านี่คือนาฬิกาปลุกสั้นดีของข่อยเลยล่ะ
จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราไปโดนโดนแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ